เรียนท่านผู้อำนวยการโรงเรียน ท่านรองผู้อำนวยการคุณครู ที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้สพป.นครนายกถือโอกาสได้มาพบปะพูดคุยเพื่อชี้แจงทำความเข้าใจในเรื่องที่กำลังเป็นกระแสอยู่ในขณะนี้สัก เล็กน้อยนะครับ ก็จากที่ กระทรวงศึกษาธิการได้มี นโยบายในการที่จะ ปรับหลักเกณฑ์การประเมินวิทยฐานะของครูใหม่ เพื่อให้สอดคล้องกับเรื่องของ การปฏิบัติงานที่ เน้น การพัฒนาวิชาชีพ ให้เกิด ผลสำเร็จต่อคุณภาพของผู้เรียน มากกว่าการทำผลงานทางวิชาการ กคศจึงได้ กำหนดหลักเกณฑ์วิธีการ การประเมิน ผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลงในการพัฒนางานขึ้น หรือที่พวกเราเข้าใจ กันทั่วไปว่าเป็น ว พี เอ แต่เนื่องจากว่าความคลาดเคลื่อนความเข้าใจที่ นำไปสู่การปฏิบัตินั้นยังมี ข้อกังวลแล้วก็เป็นข้อถกเถียง ในเรื่องของการ ปฏิบัติที่ มีความหลากหลายแตกต่างกัน จึงมีความห่วงใยจาก ผู้บริหารระดับสูงไม่ว่าจะเป็นท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ท่านเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ว่าคุณครูนั้น เกิดความกังวล สำนักงานกคศจึงได้ มีหนังสือซักซ้อมความเข้าใจในเรื่องการปฏิบัติงานการประเมินผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลงในการพัฒนางานออกมา แจ้งสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาและหน่วยงานทางการศึกษาหรือโรงเรียน ผู้บริหารคุณครูได้เข้าใจร่วมกัน จึงถือโอกาสนี้ได้พูดคุย ชี้แจงกับทุกท่านในแนวทางการปฏิบัติของพวกเรา ให้ เป็นการประเมิน ผลการปฏิบัติงานที่ ไม่ซับซ้อน ยุ่งยากและมีความเป็นธรรม ก่อนอื่นต้องขอทบทวน ในเรื่องของความรู้ความเข้าใจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของข้อตกลงในการ พัฒนางาน ซึ่งคุณครูได้ดำเนินการ ทำข้อตกลง ยื่นต่อผู้บังคับบัญชา ตามแบบที่กคศกำหนดแล้ว ถ้าทุกท่านได้ศึกษาจาก คู่มือ การประเมิน ตามวเก้า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ท่านจะเห็นบทสรุปในรูปแผนภาพแผนภูมินี้ จึงอยากทำความเข้าใจกับทุกท่านว่าถ้าท่านดูแผนภูมินี้ท่านจะเห็นความแตกต่างว่าคอลัมน์ซ้ายมือเป็นเรื่องของการทำข้อตกลงการพัฒนางาน หรือเฉพาะส่วนของการประเมิน พี เอ ที่มีอยู่สองส่วน ให้คุณครูได้เข้าใจว่า พี เอ นั้นมีส่วนที่หนึ่งข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง และก็ส่วนที่สองที่เป็นข้อตกลงในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทาย จะมีคณะกรรมการประเมิน มีผลการประเมิน ในระดับโรงเรียน แล้วก็สามารถเอาผลไปใช้ในการเลื่อนเงินเดือนและกันเขามีวิทยาฐานะ คงวิทยาฐานะได้ ถ้าเป็นคอลัมน์ที่สองสีเหลืองนั้นจะเป็นเรื่องของรายละเอียดประกอบข้อตกลงในส่วนที่สองที่เป็นประเด็นท้าทายว่ามีรายละเอียดมีระดับความคาดหวังอะไรอย่างไร ตามวิทยาฐานะของคุณครูแต่ละท่านแต่ละตำแหน่งนะครับ ในส่วนคอลัมน์ที่สามสีแสด ก็จะเป็นเรื่องของการขอมีขอเลื่อนวิทยาฐานะ ซึ่งก็คงอยู่ในขั้นตอนถัดไปในส่วนของการดำเนินงานตาม ว พี เอ นี้ ในส่วน flow chart ทางคอลัมน์ขวามือสุดก็จะเป็นเรื่องของอ่าในเรื่องของการนำเข้าข้อมูลเข้าสู่ระบบ ดี พี เอ เพราะฉะนั้นโฟกัสของพวกเราคุณครูในเรื่องของการประเมินข้อตกลงในการพัฒนางานจึงอยู่ที่คอลัมน์ที่หนึ่งกับคอลัมน์ที่สองนะครับ จุดเน้นอยู่ตรงนี้อยากให้คุณครูเราได้ทำความเข้าใจในคู่มือการดำเนินงานตามวเก้า ว พี เอ ของคุณครูนะครับ ซึ่งก็มีองค์ประกอบของข้อตกลงในการพัฒนางานปรากฏอยู่แล้ว อันนี้ทุกท่านทราบดีนะครับ มีสองส่วน ส่วนที่หนึ่งข้อตกลงตามมาตรฐานตำแหน่ง ซึ่งก็จะมีภาระงานของคุณครู แล้วก็มีผลการปฏิบัติงานเป็นสามด้าน ด้านการจัดการเรียนรู้ ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ และก็ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ อันนี้ทุกท่านดูและก็รู้ในรายละเอียดแล้ว ดำเนินการโดยยึดห้องเรียนเป็นพื้นที่ปฏิบัติงาน เน้นคุณภาพผลลัพธ์ที่เกิดกับนักเรียน เกิดการเรียนรู้ของนักเรียนเป็นสำคัญ แล้วก็ส่วนที่สองก็คือข้อตกลงที่เสนอเป็นประเด็นท้าทาย ว่าท่านได้ดำเนินการเป็นไปตามระดับความคาดหวังตามวิทยาฐานะของท่านหรือไม่ ซึ่งแบบของข้อตกลงครูเราก็ต้องใช้แบบตามที่กคศกำหนดให้ พี เอ หนึ่ง นั่นเองนะครับ ในการประเมินเนี่ยก็จะมีสองส่วนองค์ประกอบการประเมินนะครับ ก็คือมีผู้ทำข้อตกลงหรือผู้รับการประเมิน ซึ่งก็ได้แก่คุณครูแต่ละท่านแต่ละคน และก็ผู้ประเมิน ผู้ประเมินก็จะเป็นในรูปของคณะกรรมการจำนวนสามคน คณะกรรมการนี้ก็จะประเมินตาม ผลการพัฒนางานตามข้อตกลงและก็ระดับความคาดหวังนั้น เมื่อผลการประเมินได้เป็นไปตามหลักเกณฑ์ตามเกณฑ์ที่กำหนดให้ ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนก็จะเป็นผู้นำผลการประเมินเข้าสู่ระบบ ดี พี เอ เพื่อจัดเก็บไว้ อันนี้เป็นส่วนที่ จะเกี่ยวข้องกับการใช้ระบบ เทคโนโลยีระบบออนไลน์เข้ามาใช้งานใช้ประโยชน์ ผลการประเมินนั้นจะผ่านเกณฑ์ได้ต้องมีระดับคะแนนไม่ต่ำกว่าร้อยละเจ็ดสิบ จากกรรมการแต่ละคน เพราะฉะนั้นกรรมการจึงมีอิสระในการประเมิน อันนี้ภาระงานทุกท่านน่าจะเข้าใจดีแล้วว่าถ้าเป็นคุณครูระดับปฐมวัย จะชั่วโมงสอนรวมกับงานอื่นก็ไม่ต่ำกว่า สี่สิบ เอ้ย สิบสี่ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ขออภัยครับ ประถมศึกษามัธยมศึกษาก็ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ อันนี้เป็นส่วนที่ทุกท่านรับทราบ องค์ประกอบการประเมิน ใน สองส่วนของ พี เอ ที่คุณครูทำนั้น ก็จะแยกเป็น ส่วนที่หนึ่งมาตรฐานตำแหน่งและก็ภาระงานนั้น เมื่อมีผลการปฏิบัติงานทั้งสามด้าน ด้านที่หนึ่งการจัดการเรียนรู้ ด้านที่สองการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ และด้านที่สามการพัฒนาตนเอง และวิชาชีพ รวม หกสิบ คะแนน ตามตัวชี้วัด สิบห้า ตัวชี้วัด ในส่วนที่สอง การประเมิน ตามข้อตกลงที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายนั้น คิดเป็น สี่สิบ คะแนน แบบประเมิน พี เอ ก็ต้องใช้ตามแบบที่กคศกำหนดเช่นเดียวกัน ในการประเมินนั้น ก็จะมี ระดับคะแนน สี่ ระดับ ซึ่งคุณครูก็คงมุ่งเป้าไปที่ระดับ สี่ ก็คือสูงกว่าระดับที่คาดหวัง ถ้าปฏิบัติได้ตามระดับที่คาดหวังก็จะได้ระดับสาม ถ้าระดับหนึ่งระดับสองก็ถือว่าต่ำกว่า ระดับที่คาดหวัง อันนี้เป็นส่วนที่กคศกำหนดแบบประเมิน ซึ่งเป็น พี เอ สอง ครับ อันนี้คณะกรรมการจะเป็นผู้ประเมินคุณครูแต่ละท่าน ในการ ทำข้อตกลงและการประเมินนั้น กระทรวงศึกษาธิการนั้นมุ่งเน้นให้เป็นไปตามบริบทและก็สภาพ ของแต่ละโรงเรียน ผลที่ได้ จากการประเมิน พี เอ ก็จะเอาไปใช้ในเรื่องของขอมีขอเลื่อนวิทยาฐานะ หรือดำรงไว้ซึ่งวิทยาฐานะ แล้วก็ ประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือนตาม ผลการปฏิบัติงาน ซึ่งจะมีหลักเกณฑ์และวิธีการที่เกี่ยวข้อง จากวเก้า ว พี เอ แล้วก็จะมีวยี่สิบสาม ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่กำหนดว่าจะต้องมีการประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ผลการประเมินนั้น ก็จะมีการประเมินส่วนที่สองตามมาก็คือการประเมินผลการปฏิบัติงาน ตามวยี่สิบสาม ซึ่ง ที่พวกเราเข้าใจกันก็คือเป็นการประเมินประสิทธิภาพประสิทธิผล เพื่อนำมาใช้ในการ พิจารณาเลื่อนเงินเดือน จุดประสงค์หลักๆที่พวกเราได้ดำเนินการ เพราะฉะนั้นในการประเมินผลการปฏิบัติงานตามวยี่สิบสามนี้ก็จะมีองค์ประกอบอยู่สามองค์ประกอบ องค์ประกอบที่หนึ่งก็คือประสิทธิภาพประสิทธิผลการปฏิบัติงาน ตามมาตรฐานตำแหน่ง ซึ่งก็คือตาม พี เอ ตามข้อตกลงนั่นเอง ส่วนนี้ก็จะมี แปดสิบ คะแนน ท่านจะเห็นว่าการประเมินข้อตกลงเดิมนั้นเราประเมินมีคะแนนอยู่ หนึ่งร้อย คะแนน ก็จะถูกนำมาใช้ในองค์ประกอบที่หนึ่งนี้ แปดสิบ คะแนน โดยปรับ ในส่วนของ ส่วนที่สองซึ่งเป็นประเด็นท้าทายจาก สี่สิบ คะแนนให้เหลือ ยี่สิบ คะแนน และก็จะมีองค์ประกอบที่สองในเรื่องของการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ก็คืองานอื่นๆที่ได้รับมอบหมายจาก ผู้อำนวยการโรงเรียนผู้บังคับบัญชา และก็องค์ประกอบที่สามเรื่องการรักษาวินัยคุณธรรมจริยธรรมและจรรยาบรรณวิชาชีพอีกสิบคะแนน เป็นส่วนที่อยู่ใน หน้าที่ ในส่วนความรับผิดชอบของผู้บังคับบัญชาที่จะทำหน้าที่ประเมิน ผลการปฏิบัติงานตามวยี่สิบสามนี้ ก็จะเห็นได้ว่า พอประเมินตามวยี่สิบสามก็จะมีแบบประเมินของวยี่สิบสามนี้ ซึ่งเป็นแบบที่กคศกำหนดเช่นเดียวกัน ในส่วนนี้ ก็จะมีสามองค์ประกอบ คุณครูก็จะมีส่วนในการประเมินตนเอง ก่อนที่จะเสนอผู้บังคับบัญชา เป็นผู้ประเมินผลการปฏิบัติงานอีกครั้งหนึ่ง ก็สรุปว่า คุณครู นอกจากจัดทำข้อตกลงในการพัฒนางานแล้ว ก็จะต้องมีการรายงานผลการปฏิบัติงานด้วย เพื่อนำผลการ ประเมินไม่ว่าจะประเมิน พี เอ เอาไปใช้ในการประเมินผลการปฏิบัติงานในองค์ประกอบที่หนึ่ง ทำให้คุณครู เมื่อทำข้อตกลงและทำงานปฏิบัติงานในหน้าที่ตามมาตรฐานตำแหน่ง และก็ ประเด็นท้าทายแล้วก็จะต้องมีการรายงาน ในส่วนนี้เพื่อให้เป็นไปตามเจตนารมณ์ของกระทรวงศึกษาธิการที่ อยากให้บูรณาการเชื่อมโยงการปฏิบัติงานให้ ลดความซับซ้อน ลดความยุ่งยาก และมุ่งเน้นผลลัพธ์ที่เกิดกับ คุณภาพของผู้เรียน ไม่เน้นการประเมินที่เอกสาร แต่อย่างไรก็ดี คุณครู ก็ยังมีการ รายงานผลการปฏิบัติงาน ทำอย่างไรจึงจะไม่มีความยุ่งยากซับซ้อน ผมอยากนำเรียนว่า มีประเด็นที่เกี่ยวข้องก็คือ หนึ่ง การรายงานของคุณครูนั้น ไม่จำเป็นต้องรายงานในรูปแบบของเอกสาร หรือถ้าเป็นเอกสารก็ให้ลด กระดาษ ลดความหนา ลดความยุ่งยากของเอกสารลงให้มากที่สุด นอกจากนั้นการรายงานผลการปฏิบัติงานก็สามารถรายงานโดยการนำเสนอ ในห้องเรียนในชั้นเรียน ด้วยตนเอง ก็ได้หรือจะนำเสนอในรูปแบบของ คลิปวิดีทัศน์ วิดีโอ หรือไฟล์เอกสาร โดยนำในเรื่องของระบบ ออนไลน์ระบบเทคโนโลยีเข้ามาช่วย นี่คือส่วนของคุณครู ที่จะต้อง นำเสนอ ในรูปแบบที่ ตนเอง ได้ปฏิบัติงานแต่ละงานแต่ละ ส่วนตามบริบทของแต่ละโรงเรียน ในส่วนของผู้ประเมินคณะกรรมการประเมินนั้น เพื่อลดความยุ่งยากซับซ้อนก็สามารถที่จะใช้รูปแบบที่หลากหลายเช่นการเยี่ยมชั้นเรียน การดู งานชิ้นงานผลงานที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน ในห้องเรียนในชั้นเรียน หรือตรวจสอบการดูผ่านสื่อ ในรูปแบบที่ สามารถตกลงหรือทำความเข้าใจ การทำความตกลงในเรื่องของการประเมินนั้นๆได้ซึ่งไม่จำเป็นที่ กรรมการทั้งสามคนจะต้องมาประเมินพร้อมกันจุดเดียวกัน ก็เป็นได้อันนี้เป็นส่วนที่ถือว่าเป็นการลดความยุ่งยากความซับซ้อนลงให้ได้มากที่สุด ตัวคณะกรรมการประเมิน ผู้อำนวยการโรงเรียนในฐานะผู้บังคับบัญชาเป็นผู้แต่งตั้งคณะกรรมการประเมิน ซึ่ง อาจใช้ผู้ทรงคุณวุฒิที่มีความรู้ความสามารถเหมาะสมตามที่โรงเรียน เห็นว่าเป็นผู้มีความเหมาะสม ที่จะอำนวยความสะดวก ที่จะสามารถมาเยี่ยมมาชมมาดูมาประเมินร่วมกันได้โดยสะดวกไม่ยุ่งยากไม่ซับซ้อน ทั้งนี้อาจจะเป็นท่านศึกษานิเทศประจำศูนย์พัฒนาคุณภาพการศึกษาหรือ คุณครูผู้เกษียณอายุราชการ ท่านศึกษานิเทศที่เกษียณอายุราชการไปแล้วก็ได้ ทั้งนี้เพื่อ ไม่ให้เกิด ความ ยุ่งยากในการเดินทางมาปฏิบัติงาน นี่คือส่วนหนึ่งที่อยากให้ท่านผู้บริหารและคุณครูได้เข้าใจถึง การทำข้อตกลงร่วมกันไม่ใช่กำหนดโดยฝ่ายหนึ่งฝ่ายใด การนำผลประเมิน ตามข้อตกลงมาใช้ประโยชน์นั้นก็อาจจะเอา ส่วนหนึ่งไปใช้เป็นการประเมินประสิทธิภาพประสิทธิผลประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือน แต่เจตนารมณ์ก็คืออยากให้นำผลการประเมินนี้มาใช้ในการปรับปรุงพัฒนาการปฏิบัติงานให้มีประสิทธิภาพและประสิทธิผลดียิ่งขึ้น จึงขอเป็นกำลังใจให้ท่านผู้บริหารและคุณครู ได้พิจารณาดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หวังว่าในช่วงระยะเวลาเปลี่ยนผ่าน ซึ่งมีการนำเอาระบบการจัดทำข้อตกลงในการพัฒนางานมาใช้นั้น จะทำให้พวกเราสามารถ ก้าวข้ามประเด็นปัญหาที่เป็นอุปสรรค ที่ไม่จำเป็น ที่ไม่ส่งผลต่อเรื่องของการพัฒนาคุณภาพ ของนักเรียนนั้นให้ พ้นออกไป และสามารถปฏิบัติงานได้อย่าง มีประสิทธิภาพและประสิทธิผลต่อไปเกิดผลดีต่อลูกๆนักเรียนของเรา ต่อประเทศชาติบ้านเมืองต่อไป จึงขอส่งกำลังใจและขอพูดคุย เพียงเท่านี้ขอบคุณและสวัสดีครับ